รักตัวเองคือการเห็นตัวเองเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง เพื่อนที่เราอยากเห็นเขามีความสุข อยากดูแลเขาดีๆ ใจดีเมื่อเขาผิดพลาด ให้โอกาสเขาได้แก้ไข และอยากที่จะเติบโตไปพร้อมๆกัน ฟังแล้วอาจจะดูเหมือนง่าย แต่ทุกคนลองคิดดูสิคะ ว่าตอนนี้เราชอบตัวเองหรือยัง ทีนี้ไม่ว่าจะกำลังรู้สึกอะไรอยู่ ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยความรู้สึกทั้งหมดนั้นออกมานะคะ รับรู้ว่าเราเองก็มีความรู้สึกแบบนี้ แล้วค่อยๆหลับตา ทีนี้พูดเบาๆตามครูนะ สวัสดี
สวัสดี
พูดชื่อตัวเอง ฉันกลับมาแล้วนะ
ฉันกลับมาแล้วนะ
ที่ผ่านมาฉันลืมเธอไป
ที่ผ่านมาฉันลืมเธอไป
บางครั้งก็เผลอไม่พอใจเธอด้วย
บางครั้งก็เผลอไม่พอใจเธอด้วย
แล้วเธอก็เหนื่อยมากๆจริงๆ
แล้วเธอก็เหนื่อยมากๆจริงๆ
ฉันขอโทษสำหรับทุกอย่าง
ฉันขอโทษสำหรับทุกอย่าง
วันนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ ทุกคนค่อยๆลืมตานะคะ ถ้ายังกลับมารักตัวเองไม่ได้ในวันนี้ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆอยู่กับตัวเอง แต่ถ้าใครกลับมาหาตัวเองแล้วก็ ลองกอดตัวเองดูนะคะ ตบบ่าปลอบใจตัวเองดู ขอบคุณเขาที่พยายามทำเพื่อเรามากมายขนาดนี้ ใช้เวลากับตัวเองได้เต็มที่ เราทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้นะ